สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ FC คำหล้าลำละคร <coughs> FC เป็ดน้อยครับ พ่อฮักแม่ฮัก ครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ครับ มื้อวานนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์หยุดชดเชยครับ ผมพาหลานไป <laughs> ซ้อมวงโยธวาทิตเพิ่งเข้ามาครับ กะบ่มีหยังครับ ตอนนี้ก็กลุ่มปิดของหล้าลำละครวันที่ 3 นี่รู้สึกว่าสิเข้าประมาณ มื้อเช้านี่เพิ่นแจ้งมาว่า 1,870 แล้วครับ เหลือประมาณ 130 ครับ ก็สิครบ ก็สิถึงครับ เพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายเด้อครับ เด้อ ก็ซอยสนับสนุนลูกสาวครับ EP ต่อไปก็สิได้เฮ็ดให้ยิ่งใหญ่กว่าเก่าครับ บ่แม่นว่า EP ต่อไปสิเฮ็ดน้อยกว่าเก่า คือว่าเฮาเฮ็ดได้ EP 5 ส่ำนี้ EP 6 มันต้องดีกว่านั้นครับ เพราะว่าทุกคนก็มีรสนิยม คือว่ามันต้องดีไปหน้าเรื่อยๆ ครับ เฮาต้องจับตาเบิ่ง เฮาต้องเบิ่งว่าสิเฮ็ดแบบใดครับ พ่อพ่อแม่ที่ว่าจับจ่ายใช้สอยไปแล้ว ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปแล้ว ก็อยากเห็นความเจริญรุ่งเรืองของลูกครับ อยากเห็นว่า EP นี้ส่ำนี้ EP หน้าส่ำใดครับ ก็ทางบ้านฮักทางผู้จัดการก็ต้องรับทราบครับ บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดเพื่อว่าสิเอาอย่างเดียว เฮาต้องเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดมันสิรับความนิยม บ่แม่นเฉพาะ FC พ่อฮักแม่ฮัก ทุกคนก็จับสายตาจับจ้องเบิ่งอยู่ครับ FC ต่างๆ เพิ่นก็รอเบิ่งอยู่ ถ้ามันดีเพิ่นก็ต้องเข้ามาสมทบเฮาเบิดนั่นแหละครับ ถ้าเฮาเฮ็ดได้ดี มาก็สมทบเฮาเบิดครับ มื้อวาน มื้อก่อน มื้อวานนี่ก็เว้าเรื่องวีซ่านอนดี ผมก็เว้าแล้วครับ ผมเบรกแล้วว่าอย่าสะฟ้าวเว้าเรื่องนี้ ให้มันเลยวันที่ 3 ไปแล้วจะค่อยเว้า คือว่าเรื่องวีซ่าบ้าง เรื่องเพลงบ้าง เรื่องอิหยังบ้างจั่งซี้ เฮาต้องเอาอันให้แน่น เอาแน่นๆ เฮาสิเฮ็ดอิหยังก่อนครับ พอไปว่าไล่เดือนละครั้งครับ พอหลังจากวันที่ 3 แล้วเฮาก็ว่าง เฮาจะค่อยมาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องนี้เรื่องนั้นครับ ช่วงนี้คันเอาเรื่องนั้นเข้ามา เรื่องนี้เข้ามาถามกันก็วุ่นวายครับ ผู้ลางคนก็อยากรู้ ผู้ลางคนก็อยากนั่นอยากนี่ เพราะว่า ผมก็เลยบอกไปว่าผู้คนบ่พอใจผมก็มีครับ ที่ผมเว้าจั่งซั้น ผมบอกว่าบ่อยากให้เว้าเรื่องอื่นเรื่อง เพราะว่าเฮาต้องมุ่งหน้าไปวันที่ 3 เฮาสิเฮ็ดจั่งใดลูกเต้าเฮาสิได้คนเข้ามาซื้อบัตรได้หลาย วันที่ 3 เฮาเว้ากันไป เรื่องวีซ่าเฮา หลังจากวันที่ 3 เฮาจะมาคุยกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดครับ เอามันเป็นทุกขั้นตอน พ่อฮักแม่ฮักก็เข้าใจผมเด้อผมเป็นคนบอกตรงๆจังซี่ครับ ผมเฮ็ดกล้องช่อง YouTube ขึ้นมาผมก็เฮ็ดมาเพื่อปกป้องคำหล้า ผมบ่ได้สนใจหรอกครับผู้ใดขึ้นมาว่าบ่ถูกต้องนี่ผมซัดเบิดไผก็ซ้ำครับพวกที่หาผลประโยชน์หนึ่งผมบ่ชอบ พวกที่หาผลประโยชน์กับคำหล้าลำละคร ครับได้นิดได้น้อยก็เอาได้น้อยได้นิดก็เอาคือว่าผมบ่ชอบครับ คือว่าความเฮาเฮ็ดอีหยังมันต้องโปร่งใสทุกอย่างครับมันต้องโปร่งใส ครับ มันต้องโปร่งใสชี้แจงได้ เงินนี่เป็นสี่เงินนี่เป็นสี่เงินนี่พอฮักไม่ฮักก็สิสบายใจสบายใจ ถ้าพอฮักไม่ฮักเขาเจ้าบ่สบายใจเที่ยวหน้าเขาเจ้าก็บ่ซอยเฮา ครับถ้าถือว่าบ่โปร่งใสเขาเจ้าก็บ่ซอยเฮา เพราะฉะนั้นพ่อฮักแม่ฮักทุกคนก็จับตาเบิ่งอยู่ว่ามันเป็นจังไดมันไปมาจังไดมันเป็นจังไดเงินมันไปจังไดแน่ ครับ ที่เขาเจ้าทักถามไถ่กัน ก็รอฟังครับบ่เป็นหยังครับบ่มีหยังครับ อยู่ที่ความโปร่งใสและความศรัทธาของพ่อฮักแม่ฮักถ้าพ่อฮักแม่ฮักยังมีความศรัทธาต่อคำหล้าอยู่ทุกอย่างมันก็ไปได้สวยครับ ถ้าพ่อฮักแม่ฮักเบิดศรัทธาเมื่อใดก็เมื่อนั้นล่ะ ก็ตัวไผตัวมัน เพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดเอาใจซึ่งกันและกันเบิ่งใจซึ่งกันและกัน ก็อย่าฮักหลายฮักธรรมดาคือกันหมดครับ ฮักด้วยความฮักจริงใจครับอย่าไปฮักออซอเอแซะอย่าไปคิดว่าเขาสิฮักเจ้าของผู้เดียวบ่แม่นครับ พอฮักแม่ต้องฮักทุกคนต้องเข้าใจ ทุกคนมีสิทธิ์เว้าได้เว้าได้เบิดครับเว้าได้ถกเถียงกันในกลุ่มของพวกเฮา ครับ เพราะว่ากลุ่มอื่นเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดแล้วตอนนี้ผู้อื่นผู้ที่ด่าที่ว่า เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดแล้วเขาเจ้าบ่ว่าแล้วครับแต่ว่าถ้ามันมีประเด็นขึ้นมามันต้องมีคนเกิดขึ้นมาด่าทางเฮาทันทีเลยครับถ้ามีประเด็น เพราะเขาจ้องอยู่แล้วนะ เขาก็จ้องอยู่แล้วครับ อย่าว่าเขาเงียบหรอกเขาเฉยเลยครับเขาจ้องอยู่ครับ เจ้าอย่าพลาดเจ้าวัดพลาดเมื่อไหร่เขาก็เอาเฮาเมื่อนั้นครับ ให้เขาหยุดเขาบ่หยุดดอกพวกที่เขาด่าเขาล่า ครับเขาก็ต้องเขาจับจ้องอยู่ว่าถ้าเฮาผิดพลาดเมื่อใด เรื่องเงินเรื่องทองนี่ยังกันครับเขาพร้อมสิโจมตีเฮาตลอดได้ทุกเมื่อครับ นั่นแหละคือศรัทธาประชาชนมันอยู่ตรงนี้ครับศรัทธาประชาชน เฮาเฮ็ดแบบไหนจังสิบ่ให้ศรัทธามันเสื่อม เฮาเฮ็ดแบบไหนจังสิให้บ่ศรัทธา แฟนคลับ FC เฮาเสื่อม FC แฟนคลับเฮามีแต่ผู้เจริญเจริญครับมีแต่ผู้เก่งครับ ฮักก็ขอให้ฮักตลอดไปอย่าให้เขาเจ้าเศร้าฮักถ้าเขาเจ้าเศร้าฮักล่ะมันสิเป็นตาได้ ผมบอกให้ฟังสิล่ะครับพี่น้องชาวไทยก็คือกันจิตใจคือกันหมดแหละครับถ้าเฮ็ดดีทำดีถูกต้องเขาก็ฮักเสมอไปครับถ้ามีการพลิกแพลงนิกแยกก็เขาก็ พยายามกระโจนหนีได้ทุกเมื่อครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องดูแลซอยกันครับปกป้องทุกอย่างซอยกัน เรื่องเงินเรื่องทองนี่เป็นเรื่องสำคัญครับพ่อแม่ทุกคนก็ ซอยสนับสนุนเข้ามาด้วยความจริงใจเงินทุกบาททุกสตางค์พ่อแม่เขาก็อยากรู้ว่าเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น ครับบ่แม่นว่าสิเอาไปใส่เล่นใส่หัวครับพ่อแม่เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่ ทุกอย่างมันต้องลงตัว ทุกอย่างมันต้องเป๊ะๆ เฮาเป็นนักร้อง เฮาเป็นซูเปอร์สตาร์ เฮาต้องทำตัวให้นิ่ง เฮาเป็นซูเปอร์สตาร์ เฮาต้องอยู่นิ่งๆ ครับ เห็นบ่ครับ ตัวอย่างนักร้องไทยทั้งหลายครับ ทุกคนเลยครับ ครับ เอาอ้ายต่าย อรทัยเป็นไอดอลไปเลย สบายครับ บ่ได้เคยไปสนใจผู้ใด อยู่นิ่งๆ เจ้าของครับ ขอบคุณมากๆ ครับ พ่อๆ แม่ พ่อ ผมเว้ากระเป๋าไปจังซี่แหละครับ ผมอยากให้ลูกผมได้ดี บ่ต้องไปกระติกกระตัก บ่ต้องไปกระดีกระด้านำผู้อื่นครับ มีหน้าที่ฝึก ฝึกร้องไป มีหน้าที่โปรโมทเพลงโปรโมทไป ซ้อมเพลงซ้อมไปครับ แค่นี้มันก็ดีไปเองครับ บ่ต้องไปดิ้นรนนำผู้อื่นครับ ฝึกซ้อมให้มันดี เข้าใจมันดี เข้าห้องอัดก็ให้มันสุดยอด ออกมาเพลงก็ได้ดีครับ ออกมาอาทิตย์หนึ่งให้มันได้เป็น 5 ล้าน 6 ล้านคือเขาครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อๆ แม่ อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับ ผมมีข่าวมีคราว ผมก็มาบอกให้พ่อ ผมบอกเป็นคนเว้าจริงๆ ครับ ป๋าลอง <coughs> เป็นคนเว้าตรงๆ ครับ อีหยังบ่ถืกหูถืกตาผมใส่เลย ผมบ่คือหมู่ครับ ผู้ใดรับได้ก็ได้ รับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าผมเว้าตรงๆ ครับ ครับ ผมก็เว้าแล้ว ผมยอมรับผิดครับ ว่าผมเว้าอีหยังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อๆ แม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับ